สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu Mu X
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะคะ กับแน่นอนช่วงนี้ On the Tee และ On the Green นั่นเอง เทคนิคดีๆ รออยู่เพียบเลย ไม่เสียเวลาแม้มาเริ่มกันที่เทคนิคแรก นั่นคือเรื่องของ
ครับ
On the Tee
ครับ
วันนี้เป็นอะไรคะ
ก็เป็นเรื่องของการตีไกลนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยได้รับเกียรติจากโปรอาร์มธนัทเทียนใสนะครับมาช่วยในเรื่องของการตีไกลโดยให้ชื่อตอนว่า
ค่ะ ค่ะ
too fast hip faster hand
อะไรเนี่ยอิงหนังหรือเปล่า
น่า hip hip
อิงหนัง Fast อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> Fast 7ไหม นะ
แล้วสำหรับ On the Green ล่ะ คะ
On the Green ก็เป็นโปรเบนอภิชาติกมลธรรมณระนองนะครับโดยโปรเบนเนี่ยให้ชื่อตอนว่า
ค่ะ
C2G
นี่ไง
เห็นไหม
โปรเบนก็ไม่เคยธรรมดาเหมือนกันค่ะชื่อตอน
ตัวย่ออีกแล้ว ถามจริงเหรอจำได้ไหมชื่อตอนกันเนี่ย
จำไม่ได้ โปรเบนนะเป็นอีกหนึ่งโปรที่เรียนแล้วรู้สึกว่าโอ้โห ชื่อตอนแต่ละครั้งของเขาเนี่ยนะโอ้โหอลังการแล้วมันต้องมีที่มาที่ไป
ตัวย่อตลอด เออใช่
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีที่มาที่ไปเยอะขนาดนี้อย่าเสียเวลาค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามไดกอล์ฟออลสตาร์อยู่ที่หน้ากอล์ฟเฟอร์ออนไลน์ช็อปของเรานี่เองนะครับอยู่กับโปรอาร์มธนัทเทียนใสครับผม
ครับ
อยู่กันที่สนามไดแบบนี้เรื่องของ
ครับ
On the Tee โปรอาร์มมีทิปอะไรมาฝากครับ
แน่นอนครับวันนี้ก็จะมีพูดถึงปัญหาของท่านนักกอล์ฟที่มีปัญหาในเรื่องการตีแล้วออกขวา นะครับสาเหตุหนึ่งเนี่ยที่เกิดจากการตีแล้วออกขวานั่นคือบางครั้งเนี่ยการใช้ช่วงล่างเนี่ยบางทีอยากหมุนเร็วเหมือนแม็กอิลรอยเลย
โอ้โห
อยากตี speed แบบ120อะไรเงี้ยช่วงล่างเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งที่ทำให้เร็วใช่ไหม
ครับผม
การมีเกลียวล่างกับเกลียวบนเนี่ยการถ้าเกลียวล่างคือช่วงล่างเนี่ยหมุนได้เร็วก็จะมีการสะบัดและเกิดทำให้เกลียวบนเนี่ยเร็วตามไปด้วย
ครับ ครับผมอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นกันหลายคนรู้ว่านักกอล์ฟตีไกลตีกันยังไงมีหลายวิธีมากแต่ตอนนี้มันมาแรงมากเพราะแม็กเอนรอยเนี่ยเป็นนักกอล์ฟตัวเล็กที่ตีไกลแล้วเราจับต้องง่ายไงมันไซส์ใกล้ๆคนเอเชีย
นะครับ ครับ ครับ ใช่ โอ้โห มาก นะฮะเหมือนแบบเราต้องเป็นได้แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหม
ถูกต้องนะฮะแล้วเขาหมุนสะโพกที่เรารู้กันเขาหมุนสะโพกเร็วมันก็เลยทำให้
ครับ
ทุกคนในโลกตอนนี้อยากเป็นเหมือนแม็กรอยคือเอาหมุนสะโพกเร็ว
ใช่เพราะที่โอ้โหโปรเชนทำมาเนี่ยวิเคราะห์องศามานี่แบบ
ครับผม
มี X factor เยอะมากนะฮะแล้วก็มุมในการ
ใช่ฮะแล้วก็หมุนสะโพกเร็วพอหมุนเร็วเนี่ยมันทำให้แขนและลำตัวหมุนได้เร็วมากขึ้นตามไปด้วยแต่วันนี้โปรอาร์มบอกว่าการหมุนสะโพกเร็วมันก็มีปัญหาเหมือนกัน
ครับ ครับผม ถูกฮะการที่หมุนเร็วมากเกินไปช่วงบนมาไม่ทันก็คือช่วงมือกับช่วงบนนั่นเองมาไม่ทันนั่นคือการออกขวาก็คือว่าพอลงมาเร็วเกินไปช่วงล่างหมุนเร็วช่วงบนมาไม่ทันหน้าไม้ก็เปิดพอตีโดนลูกในลักษณะ
ครับผม อ๋อ
impact ที่หน้าไม้เปิดเนี่ยลูกก็จะออกขวาทันทีเลยซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงการที่คนที่มีลักษณะในการเร็วมากแต่หน้าไม้มาไม่ทัน
หน้าไม้มาไม่ทันนะ
คือนั่นคือหน้าไม้เปิดนั่นเองมันก็จะลูกจะออก fade ออกไปทางขวาเลย
ครับผม
เพราะนี้วันนี้เนี่ยผมก็จะมี drill ง่ายๆที่มาฝึกให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ลอง พูดง่ายคือเพิ่ม speed ในช่วงบน
ครับผม
ให้เร็วขึ้นตามช่วงล่างที่มันเร็วอยู่แล้ว
อ๋อน่าสนใจมากเพราะว่าบางคนเนี่ยพยายามหมุนสะโพกหมุนได้แล้วครับแต่ช่วงบน
เนี่ยฮะ ครับมันก็จะง่ายขึ้น ครับ
<laughs> คุณยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อไง
ใช่ใช่ ถูกถูกถูกพวกนี้
เพราะฉะนั้นใครที่พยายามหมุนสะโพกแล้วต้องฟัง
อืม
drill โปรอาร์มเลย
ใช่ครับเพราะว่าถ้าช่วงล่างเร็วช่วงบนไม่เร็วมันก็ไม่ match กัน
ถูกต้องครับต้องทำยังไงบ้างครับโปรอาร์ม
นะฮะวันนี้ก็จะมี drill ที่จะมีก็คือจะเป็นการตีปกตินะครับขึ้นวงมาขึ้นหมดปกติแต่ตอนตีผ่านลงมาเนี่ย ให้ตีเสร็จแล้วอย่าเพิ่งหมุนไหล่ไป
ครับผม
ให้ยกไม้เข้ามาพันคอไว้เลยมาพาดคอไว้เลยโดยที่ยังไม่ต้องไปจบวงเหมือนแบบว่าหมุน
อ่า
turn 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 ตัวไปทั้งตัวนะฮะ
ครับ
ก็คือจะดึงพูดง่ายดึงช่วงตัวไว้ทางซีกซ้ายเนี่ยเหมือนตีแล้วมีกำแพงตีเสร็จแล้วผ่านแล้วก็ยกขึ้นเลย
คือไหล่เนี่ยนิ่งๆเลยคือให้
ใช่
feeling ใช้แต่มืออย่างเดียว
ใช่ครับใช่เหมือนพูดง่ายเหมือนบางคนก็คือใช้งานเหมือนกันเหมือนอารมณ์แบบยืนเหมือนยิงพิงกำแพงหมุนไปตีผ่านนั่นเองจบเลยแล้วก็ขึ้นเลยไม่ต้องไปหมุนไหล่ตามต่อไป
อ๋อ อ๋อ คือพอเราไม่หมุนไหล่ตามเนี่ยร่างกายบังคับให้เราใช้มืออย่างเดียวอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอใช้มือเร็วขึ้นมาเนี่ยมันก็จะ sync กับช่วงล่างได้ดีขึ้น
แล้วบวกพอเริ่มทำได้ชินแล้วเอาไปใช้กับช่วงล่างที่เร็วได้
โอ้โหคราวนี้ก็ ใช่ครับมันก็จะเร็วขึ้นทั้งสองอย่างเลยแล้วคราวนี้ระยะก็จะมาเองโดยอัตโนมัติ
ทุกอย่างก็จะ match กันมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนักกอล์ฟท่านใดนะมีปัญหาอยู่อย่างเหมือนรอรี่แต่หน้าไม้ขึ้นมาไม่ทันเนี่ยลองเอา
<laughs>
drill โปรอาร์มไปใช้เนี่ยได้ผลแน่นอนวันนี้ต้องขอขอบคุณโปรอาร์มมากครับ
ใช่ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ทั้งหมดนี้คือช่วงของ On the Tee ในสัปดาห์นี้ครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Green ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามไดกอล์ฟออสตาร์ครับอยู่ที่หน้ากอล์ฟเฟอร์ออนไลน์ของเรานี่เองครับอยู่กับโปรเบนอภิชาติกมลธรรมณระนองครับผม สวัสดีครับโปรเบนวันนี้ช่วงของ On the Green โปรเบนต้องมีทิปดีๆมาฝากกันแน่นอนเป็น
ครับ
drill เรื่องอะไรบ้างครับ
ใช่ เป็นนี่เกี่ยวกับการชิป
ครับ
นะครับ ที่ต่อมา C2G
C2G เหมือนชื่อนักร้องเกาหลีเลยอะใช่ไหม
<laughs> มันชิป2 grip
อ๋อชิป
สอง
2กิฟ
grip grip แรกก็คือ strong grip อันที่สองคือ
ครับผม
weak grip
อืม
ถามโปรเชนนิดนึงเวลาโปรเชนชิปอะครับ
ครับผม
ถ้าต้องการให้ลูกมันตกแล้ววิ่งเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะออกซ้ายใช่ไหม แล้วถ้าสมมติจะชิปให้ลูกวิ่งตกแล้วไปทางซ้ายส่วนใหญ่นะครับ
ครับผม
เราจะจับ strong grip นิดนึง
คือมันบอกว่าคนนักกอล์ฟที่เวลาชิปแล้วลูกต่ำๆหรือว่าเกี่ยวซ้ายเนี่ยจะเป็นนักกอล์ฟที่จับค่อนข้าง
อ่า
strong
ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อ
สาเหตุที่ว่าพอเราจับ strong ปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วเรายืนเปิดอยู่แล้วถูกไหมครับตอนที่เราลงมาเนี่ยเรามีการพลิกของหน้าไม้เพราะข้อมือมันจะทำงานกลับมาให้มันเป็น
ครับ
neutral ถูกไหม
อ๋อถูกต้อง
เพราะฉะนั้นหน้าไม้ก็จะปิดกลับ
ครับ
ลูกก็จะไปซ้ายแล้วก็ต่ำ
หน้าไม้ก็จะค่อนข้างปิดเพราะว่าด้วย
หน้าไม้ก็จะปิด
grip ของเราเป็น strong อยู่แล้ว
ใช่
ถ้านักกอล์ฟบางคนเนี่ยจับ grip strong ตั้งแต่ไม้ชุดเหล็กแต่ว่าชิปก็
อืม
strong ไง
อืม
บางคนก็อาจจะมีปัญหาชิปเกี่ยวได้
ใช่ครับก็เลยไปซ้าย
ครับผม
แล้วถ้าสมมติเจอกรีนที่มันวิ่งได้เนี่ย
ครับ
ธงอยู่ไกลเนี่ยเราใช้วิธีนี้ได้
ครับผม
ถูกไหมครับแล้วก็เผื่อขวาให้ลูกมันวิ่งเข้าไปก็ปกติเราไม่ต้องเปลี่ยน
ครับ เน้นวิ่งชิปท่านี้ได้
grip ใช่
ครับ
แต่ถ้าเราต้องการชิป ที่มันที่ตกน้อยๆอ่ะแล้วการให้ลูกมันโด่งเนี่ย
ครับผม
เราจะเปลี่ยนเป็น grip เป็น weak grip แทน
ไม่ว่าคุณจะจับ grip ยังไงก็ตามให้ลองดูไม่ว่าคุณจะเป็นคนจับ
ใช่ ให้ลองดู
grip strong แต่ว่าถ้าอยากชิปให้โด่งลองจับ weak grip ดู
ใช่พอคุณจับ weak เสร็จปุ๊บเนี่ย
ยังไงครับ
weak เยอะๆเลยนะครับ
ครับผม
พอมาปุ๊บตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติตอนนี้คุณลงไม้มาเสร็จเนี่ยคุณพลิกหน้าไม้ต่อมาได้ถูกไหมเพราะมัน weak ไปแล้ว
ถูกต้องต่อให้พลิกยังไงเนี่ยหน้าไม้ก็แทบไม่ปิดเลยโปรเบน
ใช่เพราะฉะนั้นพอเราพลิกหน้าไม้ได้น้อยเนี่ย
ครับ
องศาที่มันโดนลูกมันจะโด่งโดยธรรมชาติถูกไหมครับ
อ๋อคือเราไม่ต้องไปพยายามงัดไม่ต้องไปพยายามทำอะไรเลย
ลูกก็จะโด่งโดยธรรมชาติของมัน ใช่
วิธีนี้นี่คือยังไงลูกกระโดดเพราะหน้าไม้มันพลิกไม่ได้เพราะเราวีคมากแล้ว
ใช่ ใช่ครับใช่ทีนี้เราจะเปลี่ยนวิธีการ set up ใหม่
ครับผม
ให้ลูกโด่งหรือลูกต่ำเนี่ยเราเปลี่ยนที่ grip แทน
ครับ ครับ
เป็นอีก option หนึ่งสามารถที่คุณสามารถจะไปทำได้เอาไปลองฝึกได้
คือแทนที่เราจะเปลี่ยนเทคนิคแทนที่เราจะงัดแทนที่เราจะอะไรก็ตาม
ใช่พอบางคนงัดมัน
ชิปแบบเดิมเลยน่ะ
จะหลังลูกซะด้วยซ้ำไป
ครับผม
ใช่ไหมครับเราเปลี่ยนเป็น weak grip แทนเฉยๆแล้วตีเหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิมทุกอย่าง
ลูกก็จะโด่งโดยธรรมชาติ
ลูกโด่งขึ้นแน่นอนโอ้ยเป็นดิวง่ายๆ
ใช่
ที่ผมว่าเข้าใจง่ายด้วยไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรด้วยไม่ต้องเพิ่มเทคนิคอะไรด้วย
เข้าใจง่าย ใช่
ลองจับให้วีขึ้นนะฮะถ้าท่านผู้ชมอยากได้ลูกโด่งวันนี้ต้องขอขอบคุณโปรเบนมากครับ
ครับยินดีครับ
ทั้งหมดนี้คือช่วงของ On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ
อืมโอ้สำหรับ
อืม
On the Tee นี่โอเคนะชื่อตอนค่อนข้างสอดคล้องกัน
ครับ อืม ใช่นะก็เกี่ยวกับเรื่องคนที่มีสะโพกที่เคลื่อนที่ไวในช่วง downswing
ค่ะ หมุนเร็วเกินอย่างนี้ป่ะค่ะ
หมุนเร็วเกินก็ต้อง too fast hip ไงก็เร็วอยู่แล้ว
อืม
ต้อง faster hand มือต้องเร็วกว่าเพื่อที่จะมาไล่จับให้ทัน
โอ้โห ใช่แล้วต้อง
นะ
balance ให้ดีถูกไหมคะต้องไปด้วยกันแต่สำหรับ
อืม ใช่ครับ
On the Green เองนี่ในที่สุดก็มีคำแปลแล้วเอาง่ายๆคือวิธีการเล่นลูกสั้น
อืม ใช่
เล่นให้ได้ดีต้องเล่นยังไงคะอืม
นะครับก็โปรเบน C2G ของโปรเบนก็คือ Chip to Grips นะวิธีการเล่นลูกสั้นด้วยการจับ
อืม
grip ที่ต่างกันก็คือแบบแรกเนี่ยใช้แบบ
ค่ะ
strong grip นะลูกก็จะต่ำแล้วก็ติดทางซ้ายนิดๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนแบบที่ 2 ก็คือ weak grip เนี่ยจะได้ลูกโด่งแล้วก็ตกหยุดก็เป็นวิธีการ เรียกว่าดัดแปลงช็อต
ค่ะ
นะแต่ว่าดัดแปลงด้วยการจับ grip ง่ายๆนั่นเองนะก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง
อื แค่นั้นแหละต้องมีตัวย่อตลอดตอนของโปรเขานะคะ
จริงๆไม่ต้องย่อก็ได้
<laughs> ใช่ไหม
chip to grips
เออจบเลยมันสามพยางค์เท่ากันอยู่ดี
ก็จบ จำเจอ
<laughs> อ่ะเอาเป็นว่าชื่อตอนไม่เป็นไรแต่ได้เทคนิคดีๆกลับไปแล้วกันนะคะเอาไปลองฝึกดูเพราะว่าพูดทุกครั้งแหละว่าให้ฝึกเพราะว่าฝึกแล้วเนี่ยเชื่อว่าฝีมือการเล่นกอล์ฟของท่านนักกอล์ฟดีขึ้นแน่นอนค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันก่อนดีกว่านะคะช่วงหน้าเรามีช่วงดีๆมีแบบว่าสกู๊ปเด็ดๆมาฝากด้วยแต่จะเป็นอะไรรอช่วงหน้าค่ะ
จะมาย่อทำไม อืม ครับ อืมใช่ครับ